สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่อง GalaxySMedia Gaming นะครับ วันนี้เรามากับคนหนึ่งชื่อว่า เอ่อ ฟอนต์หนึ่งสองหนึ่งแปดสี่แปด อี พูดนะครับ
ให้เพื่อนๆทุกคนที่มาดูเราจะเริ่มเกมกันเลยนะคะ
อ่าเราเริ่ม วันนี้จะมาเล่น สี่ วี สี่ Ranked นะครับ หรือเรียกว่า Clash Squad Ranked ซึ่งเราหาห้องแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งเราหาห้องเจอแล้วนะครับ ซึ่งปืนที่ผมจะเล่นในด่านแรกก็คือ ผมจะเล่น จี สิบแปด เพราะ จี สิบแปด มันยิงรัวดี คุณพรจะเล่นปืนอะไรดีครับ
ได้ปืน เอ็ม ห้าร้อยครับ
อ่าครับครับ เขาเป็นผู้หญิงนะ เขาไม่ใช่ผู้ชายนะครับ อ๋อ เรายิงอะไร ไปเลย ตัวละครที่ผมใช้ก็คือโมโคนะครับ คุณใช้ตัวละคร
ฟอรี่
ซึ่งเราเจอคนเยอะมากแต่เรายิงไม่โดนเลย ซึ่งเราจะตายกันแล้ว ยังไม่ตายนี่หว่า แต่เกือบตาย เอ๊ะ งง โอ้ ตายแล้วล่ะ
อะไรใจเลย
ขอโทษที่ผมเล่นไม่ ขอโทษถ้าผมเล่นกากนะครับ ผม ผมเป็นผู้
เฮ้ยไปเข้าไปในบ้านหาปูน
ผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ ผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ
เฮ้ย เออเออ
ยาผม ยาผมแม็ก ยาผมกล่องสุดท้ายแล้วครับ อ้าวทำไมกดไม่ออก อ่า เราชนะแล้วเห็นไหมผมเล่นเก่ง เล่นเก่งนี่แหละเพื่อนแบก เราจะดู ซึ่งเราดูจากตรงนี้นะครับ คนที่ทำ damage น้อยที่สุดชื่อว่าฟอนต์หนึ่งสองหนึ่งแปดสี่แปดอี
ช่วยเพื่อนสองเหรอ
ซึ่งปืนที่ผมจะเล่นใน เอ่อ ราวนี้ก็คือ เอ็ม พี ห้า เอ็มพี
วันนี้เราจะเล่นปืน
คุณฟอนต์จะเล่นเกมอะไรคุณฟอนต์
เอ่อ ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ค่ะ
ซึ่งเราเรียกกันว่าปืนยุงนะครับ
เป็นปืนที่เราเล่นถนัดมากเลยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
ผมเสียวจังเลยอ่ะ
เสียอะไร
ซึ่งเราจะเล่นกันแค่รอบเดียวพอนะคะ เพราะว่าอันนี้คือการทดสอบ การเล่นกับเพื่อน แล้วมัน
เฮ้ย
มันมองไม่เห็นอะไรเลย มันมือ มัน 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 มันมัน
เฮ้ยอะไรไปเลย
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะผมเห็นยุงฮะยุง ยุง ยุง ยุงไหนยุง เดี๋ยวมันไม่มียุง มันอยู่ไหนกันนะอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นอย่ายิงยิงยิงเอ๊ะเห็นไหมผม ผมเล่นเก่ง ผมได้คิวโบนัสด้วย เล่นเก่งอะไร เพื่อนแบกแล้ว เพื่อนคน คนที่ถ่วงก็คือผมเหรอเนี่ย ไม่จริง ตัดออกตัดออก ซึ่งเมื่อกี้เป็นคำหยาบซึ่งตอนนี้เราได้ปิดไมค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะบอกว่าในระหว่างที่เราเล่นกันอยู่คุณฟอนก็แอบหัวเราะหลายรอบแล้วครับ ซึ่งวิดีโอนี้ดำเนินมาเป็นเวลาสามถึงสามนาทีสี่สิบวิแล้ว ซึ่งผมได้ย้อนไปดูคลิปเก่า แล้วผมก็ได้รู้ว่า คนที่ดูคนที่ดูผมคนที่ดูผมส่วนใหญ่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้กดติดตามนะครับ ซึ่งไปกดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ย โอ้ยอยู่นิ่งๆสิกู
ไอ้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  เรามาพานแมดิซินกันดีกว่า
มีศพอะไรบ้างเนี่ย
ซึ่งเราเหลือกันอยู่สองคน เราทำคะแนนไปได้สองต่อศูนย์เย้
เฮ้ยเจอคนละ
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงไอ้ มันอยู่ไหน อีกตัวหนึ่ง ยิง คุณ
เจอ
แต่คุณพลเขาก็แตกแล้วอะ
มันแตกเร็วมากเลยค่ะ
เราจะใช้ ปืนที่ชื่อ
เราจะใช้เงินแปดเลยค่ะ
เราจะใช้ เอ็ม แปด ใส่ชุดใส่กอดกินใส่เห็ดใส่เห็ดแล้วก็ใส่ไอวอลใส่ไอวอลเดี๋ยวไอวอลมันไม่ได้ใส่นี่หว่า
เราไม่ได้ซื้อไอวอลกันนะคะ
อันนี้คือรอบสุดท้ายเราหวังว่าเราจะชนะเนี่ยหวังว่า เรานี้เราจะไม่แพ้นะคะ เพราะว่าถ้าเราแพ้คลิปวิดีโอนี้จะได้จบ เพราะผมรู้พอคลิปนานพวกคุณก็ผมรู้พอคลิปนานพวกคุณก็ดูกันแค่หนึ่งนาทีแล้วพวกคุณก็กดออกกัน เธอเห็นเธอเห็นคนนั้นตรงนั้นไหม
เห็น ทำไมมันสู้กับเรา
เราจะทำการวิ่งโดยการใช้ปืนที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะคะ เพราะที่เพราะว่าลืมอ่าน
ใช่ช่วยเราด้วยค่ะ
เอ๊ะไม่เป็นไรครับอ้าผมมีไอวอลแต่ผมวางไม่ทัน แย่หน่อย
ความยาค่ะ
แย่หน่อย แย่หน่อยนะคะ มีไอวอลแต่วางไม่ทัน ผมยังมือไม่ค่อยไวครับ ผมวางไอวอลยังไม่ทันพอ แล้วขอขอโทษที่ complain ด้วยนะครับ
กำลังตายเลยค่ะ โอ้มันอยู่ข้างบนค่ะคุณทำไมไม่ขึ้นสลิงนะคะ
ผมเป็นผมเป็นผู้เล่นใหม่
ไม่ค่ะโอเคค่ะ
พวกคุณอย่ามา complain ผมนะคะ ผมผมเล่นไม่เก่ง
ไม่ได้ทำเองนะคุณจะไม่ฆ่าค่ะ
ไอ้นี่มันมัน ซึ่งผมจะไม่ไปยุ่งกับเขา เราจะให้สลิง เราจะให้อันนี้พาเขาลงมาเอง คานลงมาสิครับ อะไรอ่ะทำไมถึงมันยิงไม่โดน เนี่ยทำไมมันยิงไม่โดน เดี๋ยวอะไรเนี่ย
คุณก็ขึ้นไปข้างบนสิคะ
ไม่ต้องขึ้น เดี๋ยวเราจะยัดเยียดให้เขาลงมาโดยการให้วงบีบเรียบร้อยเขาไม่ยอมลงมา ฮ่าฮ่าโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจบไปกับคุณฟอนที่ซี่แง่แก่แล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายครับ